โอ้ย พี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวอิดอ่อน หมดความคิดความอ่าน ก็ย่างมานี่ล่ะ มาเห็นโพนปวกหมูสี ซุมื้อคือบ่ปรากฏเห็นโพนนี่นะ โพนปวกโพนนี่ เป็นปีใหม่พอดีเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สองที่สามในมื้อนี้ นี่ล่ะ โอ้ย พญาปวกเอ้ย ลูกหลานมันคือทุกข์คือยากกันเนาะ ไปบอกเลขเด้อ หาไสก็บ่เห็นน่ะ หารูปหาคำไสก็บ่เห็น เบิ่งคัก อันนี้คือปากเพิ่นนี่แหม คือปากผู้เฒ่าเพิ่นนี่แหม อันนี้คือดวงตา อันนี้ก็คือ อันส่วนนี้คือดังจั่งซี้นะเนาะ อันนี้ก็คือตาจั่งซี้แหม อันนี้คือเส้นผมแหมนี่แหม มื้อแลงเข้าความฝันผู้ข้าเด้อ กลับไปเข้าความฝันผู้เพิ่นเบิ่งนำที่โพสต์ไปมื้อนี้ล่ะ ให้เพิ่นถืกเพิ่นรวยนำกัน แต่ว่าคันถืกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย เสี่ยวลำกวาดสิ่งไหมเบิ่ง มักผู้ใดก็จั่งค่อยเว้ากันใหม่ เนี่ย มากินเหล้ากินเบียร์อยู่เนี่ย เต้นแซวอยู่เนี่ย เจ้าที่ทางเอ้ย บอกเลขบอกหวยเด้อ เออ งัวตัวนี้ก็ย่างมาพอดีเนาะ ได้ยินจั่งใด ย่างมา เลี้ยงงัวอยู่ซุมื้อเด้พี่น้อง เลี้ยงอยู่โซนนี้ล่ะ หมาก็นอนแลงๆ อยู่ล่ะ หมาก็ได้ แข้ง เขีย เขีย แข้ง แข้ง อืม หมา ซื้อเขีย ซื้อแข้ง ซื้อกระเดา พุ่นตัวหนึ่ง นอนอยู่ไกล นี่ล่ะพี่น้อง เว้ากับหมากับหยังอยู่ปานนี้ล่ะ เลี้ยงงัวว่าเพิ่นสิบอกเลขถืกบ่ ว่ามื้อแลงบอกเด้อ อยู่ทาง เจ้าที่ทางเอ้ย ไปเข้าความฝันลูกหลานนี่เด้อ เนี่ย อยู่ข้างหนองเพิ่นนี่แหม โพนปวกอะไร เห็นไหม อยู่ใกล้ๆ หนองนี่ล่ะ คือมันจั่งใด คือมีของดีหยังในนี่เนาะ บ่กล้าทุบกล้าไงดอก แต่ว่าให้บอกเลขบอกหวยกัน ว่าอิหยังอยู่ในนี่ก็เข้าความฝันเด้อ ให้ทุบไปจั่งใด บ่ทุบก็ได้ ทุบเบิ่งก็ได้ แต่ว่าให้บอกเลขบอกหวยแหน่เด้อ ปู่ย่าตายายเอ้ย ผู้เป็นโพนปวกเอ้ย ไปเข้าความฝันผู้ข้าบอกเลขให้รวยๆ เด้อ สาธุ